สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องเช็คเอาท์จากอพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด เดี๋ยวย้ายไปอยู่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านวันที่สามเดี๋ยวไป รีวิวอพาร์ตเมนต์ก่อนค่ะ นี่นะคะเป็นห้องที่เราอยู่ สามสองศูนย์สอง เวลาเปิดก็ต้องกด หมายเลขที่เปิดลงไปนะคะ เข้ามาห้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เข้ามา อันนี้ก็เป็นส่วนครัว ที่ชอบมากเลยอ่ะ นี่เป็นตู้เย็น แต่เราต้องแบบว่า เอาของออกหมดแล้วนะคะ เพราะว่า เขาให้เราเอาของออกให้หมด อันนี้เป็นเตาอบ แล้วก็อบ ได้ใช้หลายอย่าง ได้ใช้เอามาอยู่ที่นี่สามอาทิตย์ก็ได้ใช้เกือบทุกอย่างเลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีให้หมดเลย มีที่ปิ้งขนมปัง มีเอ่อ มีมีด มีเอ่อที่ทำครัว มีเยอะเลยอะ มีเอ่อ มีให้ทุกอย่างเลยอะอ่า นี่เป็นถังขยะ มีไมโครเวฟ มีเอ่ออุปกรณ์ทำครัวให้ทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยนี่ทุก นี่ มี ซิงค์ อ่าอันนี้เป็นเหมือนแบบว่า เป็นซิงค์นี่มี เครื่องล้างจานให้ด้วย ที่ชงกาแฟ และตรงนี้เป็นอ่าโซนนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟาให้ มีโต๊ะให้ แล้วก็ มีทีวีให้ อันนี้เราชอบมากเลยอ่ะ คือเป็น เปิดมาแบบว่า เป็นระเบียง คือแบบว่า อุ้ย วิวสวยมากเลยค่ะตรงนี้ อันนี้เป็นชั้นสามสิบสองนะคะ อุ้ย เย็นนะวันนี้ ระเบียงกว้างมากเลยอะ ข้างล่าง ข้างล่างที่เห็นนะคะนี่ข้างล่างจะเป็น อ่า เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต เป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ เป็น อ่า เป็นห้างสรรพสินค้า พูดห้างสรรพสินค้า อันนี้ก็เป็น อันนี้ของที่เราเก็บพร้อม อ่า จะเช็ค อ่า เอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ อันนี้ มาส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้นี่ เขาก็จะมี เอ่อ เครื่องซักผ้า และเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าให้ มีที่คงที่แขวนอะไร มี ที่รีดผ้า มีอะไรให้เรียบร้อย ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นแบบว่า ห้องเก็บของนะคะ แล้วก็ เอ่อ แป๊บนึง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เฮ้ย จากใครอะสวยมากเลยอะในกระจก ในห้องนอนก็เปิดได้ค่ะ เป็นที่เก็บของ และประตูอันนี้ก็เปิดได้ไปที่ห้องนอนนะคะ แต่ตอนนี้มีเอ่อ มีเด็กนอนอยู่ เราก็เลยยัง ไม่อยากไปกวนเขาค่ะ เดี๋ยวรอให้เด็กตื่นก่อนแล้วค่อยรีวิว อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่แบบว่า อ่า นั่งทานอาหารหรือว่า นั่งทำงานก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีปลั๊กมีอะไรให้ตรงนี้ บรรยากาศโดยรวมก็ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้เด็กตื่นก่อนค่ะ ค่อยไปอ๋อรีวิวห้องเอ่อ ห้องนอน ก็เอาไปดูกันต่อนะคะ อันนี้ก็เป็น ห้องนอนจะเป็น ห้องนอนประมาณแบบนี้ วิวที่ห้องนอนนี่สวยมากเลยอ่ะ คือแบบ นอนไปแล้วก็ ดูวิวไป แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้สองตู้นะคะ นี่ตู้เสื้อผ้าเขา มีพัดลมให้ด้วย ก็จะ มานี่ตู้ เสื้อผ้าแล้วก็นี่ค่ะเป็นประตูมัน มันปิด แล้วก็เลยจะเปิด เข้าไปห้องน้ำได้เนาะ เนี่ยเป็นประตูที่มาจาก ข้างนอก ก็ประมาณนี้ นี่อันนี้ก็เป็นวิวที่เรานั่งอยู่ในห้องนอนนะคะ ก็อ่า นี่ได้วิวสวยมากเลย แล้วก็อ่า ที่นี่อ๋อที่นี่เขาให้เช่าเป็นรายเดือนนะคะ ถ้าใครจะแบบว่า มาอยู่ยาวๆเนี่ยคือว่า แนะนำให้เช่าที่นี่เลยนะ แบบดีมากเลย เพราะว่า ห้องกว้างด้วย แล้วก็ ถูกกว่าโรงแรมด้วยนะคะ ถ้าแบบว่า บอกลบคูณหารกันแล้ว แล้วก็มีครัว มีเอ่อ มีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างเลย แล้วก็เอ่อ เอ่อ มีอินเทอร์เน็ตให้ มีทีวี มีอะไรให้ครบทุกอย่างเลย แล้วก็ ข้างล่างนี่ก็เป็น ศูนย์การค้า แล้วก็ มีทุกอย่าง มีร้านอาหาร แล้วก็ไม่ไกลจากนี้ก็มี ซูเปอร์มาร์เก็ตสามที่นะคะ แล้วก็ เป็นเหมือนแบบว่า อยู่แล้วก็ อืม สะดวกสบายอะ่ะ แต่ก็คือ โรงแรมใหม่ที่เราจะย้ายไปอยู่ก็คือว่า มันก็ไม่ไกลจากที่นี่แหละ แต่ก็คือว่ามันก็ต้องย้ายเนาะ เพราะที่นี่มันเป็นรายเดือน เออมันชื่ออะไรเราจำไม่ได้ <laughs> มันชื่ออะไรนะ เบอร์นาบีอะไรก็สักอย่างนึงแหละ เบอร์นาบีเออเออแต่แต่มันมีเยอะที่เอ่อที่เป็นอ่าคอนโดที่อะไรเงี้ย ถ้าสมมติใครมาเที่ยวอ่ะที่แวนคูเวอร์แคนาดานะคะ ก็คืออ่าถ้าอยู่ระยะยาวก็แนะนำให้อยู่เอ่อเขามีบ้านให้เช่าเป็นหลังด้วยนะ แต่ก็คือว่าเราเราดูเนี่ยเราไม่ได้เช่าเช่าบ้านเป็นหลัง เพราะว่าเราคิดว่าอ่าเราไม่ได้มีรถมีอะไรนะการเดินทางมันจะไม่สะดวก แต่ก็คือมันมาอยู่อพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะ ก็คือว่าใกล้กับที่ทำงานด้วย แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วย แล้วก็ใกล้กับแบบว่าแหล่งแบบว่าเหมือนแบบว่าซื้อของซื้อของได้ง่ายอะแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกกว่าอยู่โรงโรงแรมเยอะเลยนะ เพราะว่าเออเหมือนเราเช่าที่นี่เดือนหนึ่งเนาะเราครอบครัวเรามาทำงานหกหกสัปดาห์ก็คือว่าแรกๆก็อยู่โรงแรมก่อนพอพอจากนั้นก็ได้มาเช่าที่นี่เดือนหนึ่งแล้วก็ต้องกลับไปอยู่ที่โรงแรม ก็บวกลบคูณหารมาแล้วว่าที่เนี่ยถูกกว่าโรงแรมก็ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็รวมๆเดือนหนึ่งแล้วก็อูถ้าอยู่เป็นเดือนมันก็ มันก็ราคาสมเหตุสมผลนะเนาะแต่ก็เดี๋ยวจะต้องแบบว่าอ่าไปเช็คอินที่ที่ที่โรงแรมมั้งละค่ะ ก็โรงแรมมันก็มีเยอะนะ แต่คือว่าอีกโรงแรมหนึ่งที่เราไปเช็คอินนะคะ ก็คือว่าที่เราจะไปอยู่เนี่ยเราเลือกโรงแรมที่แบบว่ามันใกล้ที่ทำงาน เพราะว่ามันเหลือแค่สามวันก็คือว่าเออเราก็จะกลับแล้วเราก็จะแบบว่าอยู่แถวๆนี้แหละอยู่เออเดินเดินเอาไม่ต้อง <laughs> ไม่มันมันแบบประหยัดค่ารถแท็กซี่ที่แรกอะเอ่อไปเช่าโรงแรมอยู่อีกที่นึงคือแบบมันไกลมากอะนั่งแท็กซี่มาแบบว่าเออสี่สิบเหรียญนะก็คือคือแบบว่าประมาณครึ่งชั่วโมงอะก็คือว่าเออมันมันมันก็บวกค่าแท็กซี่อะไรเงี้ยก็แพงเนาะคิดว่ามาเช่าที่นี่อะแล้วก็เอ่ออยู่ๆแถวๆเนี้ยก็คือถ้าหาได้นะก็คือว่าประหยัดค่าแท็กซี่ได้เยอะเลยแหละอืมก็ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ขอแนะนำที่นี่นะ มันชื่อ Burnaby เอ่อ คอนโดอะไรสักอย่างเนี่ยลองเข้าเข้าไป search ดูใน แถวแถวเเขาจะมีเอเจนซี่อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันต้อง เช่าหลายเดือน <laughs> ถ้าใครมาไม่กี่วันก็แนะนำให้เป็นโรงแรมแล้วกัน <laughs> ถ้าใครมาอยู่ระยะยาวหรือว่าจะอยู่เป็นรายปีก็แนะนำที่นี่เลยมีหนึ่งห้องนอนมีสองห้องนอนนะคะ บรรยากาศดีแล้วก็วิวดีด้วย แล้วก็ทุกอย่างสะดวกสบายแนะนำที่นี่นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวต้องไปเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวอ่า อ่าต้องต้องแบบว่าคืนห้องให้เขา สิบเอ็ดโมงแล้ว บ๊ายบาย